โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม นี่ก็ผมโนเน่นะครับ นี่กับฮีโร่ Predator ทุกคนในโหมด CM นะฮะ เล่นเป็น carry ปกติเลย แอคมันถึงไหมนะ ได้ไหมเพื่อน สวย ผมพูดอย่างว่าผมเล่น PD นะเล่น Predator
โอเค
เจ็บอยู่แล้วเนี่ย ดอนเดโว มันจะดึง
ศัตรูหายไป
ไม่แอคมันฟาร์มกลับบ้านเลยไงแบบฆ่าตัวตายกลับบ้านไปเลย เจ๊แตกไว้ให้มันเหรอ ผมจิกเลยเลยไหม
ไม่ใช่แต่ก็ดึง
เข้าเลนไม่ได้อะ แอคมันมาแล้วเลย
ดึงดึง
สถานการณ์เลนกลางเป็นไงบ้างวะน้อง
เรื่อยๆโอ้รุนบนรุนจริงไม่ใช่
ชิวนะชิว
ชิวชิว
ศัตรูหายไป
โอ้โหดอมแม่งล่อโกดมาร์ทเลย
ศัตรูหายไป
My cake is not a lie.
จะวิ่งไม่ทันมันอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตาม
แอคกำลังมา
Defend your buildings, damn it!
สวย สวยน้อง
War never changes.
ไม่มีอะไรวะแอคลุยนำให้หน่อย ชนแล้วสับก็ตายแล้ว
My own battlefield.
เอาแต่แอคตาย
เขาไม่กดรีเจน รีเจนรอดแล้วเมื่อกี้ กินได้ตังค์เฉย
Defend your buildings, damn it!
กลับบ้านนะผมหมดดอมมันโกดมามันจะไล่เจ๊ เฮ้ย เอาสวยติดเพื่อนเฮ้ยมันบ้าแล้วมันบ้า ไอ้เหี้ยกูวิ่งทำไปแล้ว ตายตาย เดโวไม่ตาย พีเดควายป่า
โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้เนี่ยไม่ตาย
เดี๋ยวมันมีกัดว่ะ แต่ผมอยากฆ่ามันนะเลือดมันโล
ต้องเดโว
ไม่ถึงแต่ดอน
ศัตรูหายไป
มันไม่ถึง มาได้ละ
สวย
ฟินนะฟินสูง
เออสวย ตัวอะไรมาวะ
ฟินสูงนะ
ต้องสวนวะ
ไม่ฟินโต โอ้ไม่
แม่งโดนปิกโป สวย ปิกโป
ขอโทษนะ
เฮ้ยน้องกูตาย เฮ้ยสวย แช่สกิลอุ้ยขนแตกนะ เกือบ
ไม่มีใครมาช่วยตีเลยเดินหนีกันหมด
Defend your buildings, damn it!
อุ้ยสวิปมันดองตังอย่างนั้นเลยเหรอ
ตี
มาปั่นแล้วอ่ะ
จะขอโทษใจไปอยู่
แต่มันน่าจะมีสับ แม่งวาร์ป
รุนจริงชาวบ้าน ชีวิต ไม่ใช่มีเล่นธรรมชาติก็งี้
สวิปวาร์ปไปแล้วสวิปวาร์ปไปแล้วน่าจะวาร์ปกลับบ้านเลย
เดี๋ยวมีวอร์ดเยอะ
ไอ้เหี้ยเยอะไปปะ
นี่วอร์ดตรงนี้
ระวัง
<laughs> เหี้ยเยอะเกิน
เอ้าแล้วไปปักหัวให้เขาอีก
Defend your buildings, damn it!
แต่แอคเราบิงแล้ว
ผมไม่เล่นแอคดีกว่าเราแอคเกิด นี่เราแม่ง กลางแล้ว รอแอคคอให้อันติเข้า
ไอ้ฟินผมเข้าให้ไม่ได้วิ่งไปมันก็วิ่งหนี ต้องเป็นคนเข้าก่อนไอตัวติ๊กอยู่ไหนนะลิเจแน่เนี่ย เอ้าเฮียมันดึงไป
ผักวะ ไม่นะ
แอกโดนซูมตายนะ โอ้ดึงว่าโหดึงว่าแปลนไป
ผมไม่รู้มันจะเยอะอะไรนะ ไม่รู้ว่ามันจะอยู่รวมเยอะอะไรเมื่อกี้
เมื่อกี้พี่โดดเข้าได้อยู่เมื่อกี้ เฮียละเจ๊ทำไม่โดนด้วยว่ะเจ๊ผมเข้าไม่ได้นะแต่ลองเล่นดู สวยแปน
Defend your buildings, damn it!
โอ้โห
โอ้ยโดนแช่อีก สวิตมาสับ
โอ้โห
มันรุนแยกล่างฟินมัน12เลยวะ
อ้าวกดแยกล่างด้วยโดน ยังไงยังไง ได้ไหม
ขอแป๊บเดียว
กด เลย
เฮียไม่โดนฟินเลยอ่ะ
มีจริง
สกิลไม่ได้ใช่ปะเอา
ต่อ
Defend your buildings, damn it!
บังให้น้อง แต่สวิตมันรวยมากเลยนะมันฟรี หวานละ ไปแอคไปทำเกมกูฟาร์มอะไรเฮีย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ก็เดินเอ็กโอ้เอ็ก แอ็กไม่เดินตามกูก็เดินตามแอ็ก ได้
ฟินสายฟ้า
แต่น้องก็เห็ดไปหาค่าเลยน้อง
มันมีใครมาบ่นเปล่าวะ
ผมมีแล้วสิดีนะ
มันซัดกันอีกแล้วตรงกลาง เดี๋ยวโบกันเวทดอนอยู่บน
ไม่มีเดี๋ยว เดี๋ยวน้องดูเทส
ดอนหาย
ศัตรูหายไป
วางบนนะ วาง
ระวัง
หายหมดอะบนก็ดอนไม่โผล่แล้ว เฮ้ยมีคนว้ามา โอ้โหสวิป อยากเล่นกับมันนะแต่ไม่มีคีปอ่ะเดี๋ยวแม่งซาบ ไปนะสวิปลงไปนะสวิปปิดหลังสวิปปิดหลังรูนบนระวัง
ระวัง
เก็บ
สวิปลงไป
Defend your buildings, damn it!
โอ้ยแล้วโหแล้วสกิลแม่งชิ่งมาโดนกู ไอ้แอก
แย่แล้วเกมฮอน ฟินก็รวยสวิปก็รวย แฮกกูโดนโซโล่หรือเปล่า นั่นไง
ระวัง
ได้ไง
มันไม่โผล่อะมันไม่ลึกเลยว่ะไอ้เหี้ยฟินนี่ไม่ลึกไม่หิวคีป
เราไม่มีตัวเข้า เราได้แต่วนวนรอ
ใช่มันต้องให้แอค มีแค่แอคกับเจอะ ผมวิ่งไปตรงๆไม่ได้โดนอย่างอื่นก่อน
เจแปนยังสู้ไอ้เรายังยากเลย
Defend your buildings, damn it!
แม่งฟอก
Defend your buildings, damn it!
ดอนแม่งโกดมากันดอนตาย
การตีก็ไม่ได้แม่งตีกระตุก
เฮ้ยใครวะบนวะ โอเคไม่ใช่สวิป ผมเอาดอนได้แต่แม่งดอนเล่นโกดมาก็เลยเอาไม่ได้ เดี๋ยวนี้บูทวาร์ป ฟินจะหนูไอ้เหี้ยฟินรวยจังวะ คิว12เลยเออ
เออ
เวล16
ไม่มีตัวทำ
งั้นเดี๋ยวเจ๊กับแอคบิงคู่น่าจะตายยิงกระสับ ฟินอยู่บน
เอาฟินก็ได้
ผมอยากได้อยู่แล้วถ้าเจ๊เข้าก็ตายใครเข้าก็ตาย
มีคนเข้าสองคนอะ
Should have done a barrel roll.
เดโวมา
ซื้อมา
ผมมา เราซื้อจริงก่อน
สวยไปตรงนั้น
Cake is not a lie.
ไล่ได้ไล่ได้
Choo choo, mother. No one is going to save you.
วิเออเรื่องนี้ออกนี่มันว่ารีแคชเชอร์ น่ารีบไปกินมาก่อน
แต่ต้องเจาะเวทด้วยป่าวะมันกันเวท2ตัว
เดี๋ยวขึ้นก่อนไปก่อนเดี๋ยวเอาตัดเรื่องมาก่อน
ถ้าสเปลมาก่อนดีกว่าดอนเดโวเลย
ปักชีวะน้องมา ขอความนึง
ปชี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Let's go
It's about damn time.
เฮ้ยอันนี้ไม่แอบฟังวะเนี่ย
เออไอ้มาม่า10 บาท
นี่สไนป์นะสไนป์นะ
สตรีมสไนป์อ่ะ
คนแอบฟัง
สไนป์ทะลุดิสคอร์ด ให้ไอ้น้อง
ดอนตรงกลางดอนไฟเผาดอนเอาไว้ไอดอน
บน ยังไม่เห็นใครนะ
เฮ้ยเฮ้ย อะไร อะไรเกมฮอน
เฮ้ยบวกกันอีกแล้ว
เอ้า
War never changes.
ไปคอก่อน
ฟินนูอ่ะ ตัดนู
ไม่มีพี่ไอคิวหมด เดี๋ยวพี่ ผมโดนแล้วพี่ไอ้พี่เอ็นตีผมมานะ พี่เอ็นตีผมมาแล้วพี่เอาเลย แต่ว่าพี่เอ็นโดนแล้ว พี่เอ็นไม่มีมานาวับเอ้ยไม่มีมานานี่วอป จะมีแล้ว นิดนึง
เอ้ยตายเหี้ยนึกว่าไม่ตาย
I'm just getting started. Tasty! No one is going to save you.
ที่แรกจะโดดละที่แรก
รอนี่แน่เลย
ระวัง
จะโดดละ แล้วเก็บไว้โดดสวิป
ยีแม่งเดินมานาแม่งดีเจน
เนโวเอโรเนีย
ไม่ทัน
ดับเบิลว่ะซัดคองเลยไหม
เฮ้ยเอโรเนียนี่ วันช็อตนะ
แต่เมื่อกี้ผมเห็นใครทำอะไรไม่รู้
เฮ้ย โคตรเยอะ
มารอซ้อนหน่อยดิ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่รู้ไม่รู้
มีคนแบบสายตาเอียง
That was one big ass monkey.
น่านะปิน
ไปเลยครับลุย
โดนแล้ว
ระวัง
เฮ้ย
โอ้ยไอเดโวเอาดิไอที่ตัวหลง เฮ้ย บิงไปไหนครับ
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้เห็นดอนแบบๆนู่น
พวกมันบิงลงล่างเลยพี่
ระวัง
ใช่น่าจะวิ่งลง
Defend your buildings, damn it!
ป้อมเลย
พี่ว่ามันอาจจะวิ่งถอยหลัง
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
9 วิ
อ้าวตัวจริงเหรอ
ตัวจริงดิเจ๊
ตัวจริงครับไม่เก๊
มันมีตัวปลอมด้วยเหรอมันยังไม่มีแยกล่างเลยมันจะออกหนู
Choo-choo,
ตาฝาดตัวปลอมมันในดอนนี่หว่า
อ๋อตัวฟาดไอ้ตาฟาดตัวปลอมดอน
Solo queue
สอแล้วคิวเอ้ยเฮ้ย
ฮะ
คือไอเดโวมันแบบมันซุ่มเนียนอยู่พี่ ซุ่มเนียนในป่า
ยังมีป้อมอยู่เลย สรุปคือเมื่อกี้มันบิงมันซุ่มอยู่ในป่า
ใช่ แม่งบิงแม่จะมากัดผมแต่กัดไม่ถึง บิงมาหมด
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
เฮ้ยเจอโจทย์เจอโจทย์
ไหนโจทย์ไหน
โจทย์ข้างบน
เจอมา50 บาทไม่ได้ไอเจ
พี่เห็นไอ้ฟินแล้วอยากใส่แม่งมีเนา
ระวังเดโวบิงกัดนะ นั่นลิงกัดดึง
มีคลองอยู่
My cake is not a lie.
ยืนถึงฟินไม่ได้อะพี่
แย่แล้วแย่แล้วแต่มีหินอยู่นะ
เดินมาเดินมาเดินมา
ลองสวิปตามมา
เพราะมันก็ได้ มีแต่เกิดชีวิต
เราหน้ามีหวาดดักตรงเนี้ยฟ้าดัก
มันบ่อยไป ไม่มีใครมาปาหมดเลยวะ
รอดูบน หรือมันวาด
ผมเคลียร์คลิปก่อน
นู่นอยู่กลางนู่นนะ
ไม่น่าจะผ่าน
กลางโดน เอาแล้ว เฮ้ยฟิน
ที่เข้าไม่ถึงมัน
Defend your buildings, damn it!
มันมีนู ก็แดกพี่ละ
Next.
มันต้องให้คนอื่นเข้าให้ไหม
ที่ผมตามไม่ทัน
ก็เลยโดดเดี๋ยวเล่นบิงฮะเดี๋ยวนี้ถึงมันแน่เลย บิงไปตีพอ เจ๊จับได้ผมวับ สวย
แล้วคนบ้าหมดนะ
เออสวยโอ้เชี่ยอะไรเนี่ยหวานอะไรกันเต็มหมดเลย
Defend your buildings, damn it!
ทุกคน ให้ skill หมด
มาทีนี้ถึงแล้วฟินน่ะ ต้องโดนละ ขอบิงไปตีพอไอ้น้อง คอนตันอีกอัน สวิปมันจะหนูมันไม่เอาแยกล่างนะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ฟินตรงกลางวะ ไป test item หน่อยดิ
Defend your buildings, damn it!
ไปก่อนวะนะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
วิ่งขึ้นบนกันหมดเลย
Defend your buildings, damn it!
เฮ้ย ไอ้น้อง
ไม่พี่เบสเกิดแล้ว ไอพี่เบสแบบ ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
ฟินมา
Bow before me.
ซ้ำมึงนั่นบ่
Choo choo, mother.
ขี่ดัง
The Hellborn have destroyed a
บักกูขี่เอ้ย
แล้วเรา ก็
Legion tower. You and I are gonna be real good friends.
มึงวิ่งออกมาพูดิฟินมา เดี๋ยวฟินมันชอบวิ่งออกมาพู
เนโว
ผมยังมีดี
แปน
สเกิร์
นะผมยังไม่ได้เห็น
เมียนติใช่ไหมแปนเมียนตินะโอเค
มี
แต่พี่เล่นแล้วให้แปนรอซ้อน
ผมเล่นได้ ไม่ถึงนาทีแล้วเราตายแล้ว
ฟินตาย
Somebody stop. I bet you're starting to like it. Hasty!
ได้ละ อ่ะมันคอนละ
No one is going to save you.
เฮ้ยไอ้น้องไม่คอน
ไป
สู้สู้
ก็ดีนะอินมาม่ามันใจสู้อ่ะ
เจ็บ ผมเจ็บ ป้อมแตกไหมน่ะอยากให้แตก
ไปพี่เบสบอกว่าไป
จะได้ของ
The Hellborn have
พี่เบสบอกว่า
สวยสวย
destroyed a Legion tower.
เดี๋ยวพี่อยากเล่นว่ะ
เอาเลยพี่
โอ้โหโดนสวิป มันกด2อยู่ว่ะตีให้ไม่ได้
Choo-choo, mother. Here comes the concede vote.
อ้อ
You and I are gonna be real good.
ฟินเกิดนะฟินจะเกิดนะ
กูนึกว่าเจ๋งกากเอ้ย อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
แม่งโดนสับเต็มกราฟไอ้เหี้ย วิ่งไปหา creep แบบโอ้ยเหี้ยมี creep จะเดินพอไปวิ่งไปถึงปุ๊บไอ้สัตว์ creep มัน เห็นว่ามี creep เราก็แบบว่าเอ้ยสบายใจว่ะ ดูทีไอ้เหี้ย creep เลือดสีแดง
หายไปเลย
8นี่เท่าไหร่วะ25 8เอาละสูตรคูณอีกแล้ว
200
200บวก 200คาถาฟ้าพัน
200
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
1,100 1,300 1,400 เฮ้ยมันนูแล้ววะ
ลองโพสก่อนแล้วก็ลบ ติด มันนูแล้ววะ
นูมันคุ้มยังไงวะเกมเนี้ยแยกล่างดูคุ้มกว่าอีกนะ
เฮ้ยมันวอล์กมานี่ อ๋อนี่
กำลังไปฟินตัวไหนวะแฟน โอเครู้แล้ว
นั่นน่ะรู้แล้ว
เดี๋ยวรู้แล้ว
เออสวยเลย
อุ้ย เกือบยิงแล้ว
โอ้
สะท้อนอยู่สะท้อนอยู่
ย เมื่อกี้มีคนยิงหลังกูเดินดีเดินถอยมาก่อนเมื่อกี้
มีคนจริงๆ เอาโอเคทุกคนเกมนี้ Predator มานี้ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยเจอใหม่คลิปหน้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยเกมนี้ก็มานี้ไปละบายครับ